สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมนัทพงศ์พันทองนะครับโฟทีอนะครับซึ่ง 4T ที1และ2นะครับเราก็ได้พูดถึงส่วนประกอบของโฟทอัตราส่วนการใช้นะครับแล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ 4T EP อีพวันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพโฟทของเรานะครับเริ่มกันเลย ประโยชน์ข้อที่1ครับลดขั้นตอนการทํางานของรากพืชครับอย่างที่ผมบอกครับนะครับสารอาหารในดินมันหมดแล้วครับการเก็บผลผลิต1ตันนะครับเราสูญเสียแร่ธาตุอาหารในดินไปมหาศาลครับนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณเกือบร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับดังนั้นผลผลิตหลายๆปริมาณที่คุณเก็บออกไปก่อนหน้านี้สูญเสียแร่ธาตุในดินไปเยอะแล้วครับแล้วการใส่ปุ๋ยสูนหรือปุ๋ยทั่วไปนะครับ ในรูปแบบเดิมๆไม่สามารถชดเชยสิ่งที่พืชขาดได้ครับประโยชน์ข้อที่2ครับช่วยทําให้พืชทนแรงครับเกษตรกร,ร,กรโดยส่วนใหญ่นะครับเมื่อถึงสภาพแล้งถึงฤดูการแล้งก็จะไม่กล้าใส่ปุ๋ยหรือทําการฉีดพ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ผิดกันครับสารเสริมประสิทธิภาพสูดอีออนของเราครับคุณสามารถฉีดพ่นได้ ทำให้พืชนะครับมีความทนแรงมากขึ้นการฉีดพ่นคือการต่ออายุให้กับพืชนะครับการฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรดิออนของเราในช่วงเช้าจะทําให้พืชได้น้ําและอาหารทําให้พืชทนแรงมากขึ้นครับโดยหลักการง่ายๆครับฤดูการแลรงฤดูสภาพที่ขาดฝนนะครับหรือขาดน้ํานะครับทุกๆ1ิบวันท่านควรฉีดนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรดิออนของเราเข้าไปที่พืชครับ ก็จะทาให้พืชได้ทั้งอาหารและก็น้ําครับก็จะทําให้เขาสดชื่นขึ้นมาครับเพราะเป็นการอะไรครับพรมน้ําไปในตัวเป็นการให้อาหารพืชทําให้เซลล์ของเขาแข็งแรงครับแล้วสามารถองความชื้นได้ดีรักษาความชื้นได้เก่งขึ้นเขาก็จะทนแรงครับจากการฉีดพ่นทุกๆ10วันหรือ15วันนะครับตามความเหมาะสมของชนิดพืชนั้นๆน,น,นี่ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สุดยอดมากครับ จะช่วยเหลือทําให้เกษตรกรยังเก็บผลผลิตได้ในช่วงฤดูกาลที่แ้งครับประโยชน์ข้อที่3ครับการฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูดีออนของเราช่วยทําให้เกษตรกรเ,เก็บผลผลิตได้มากขึ้นครับเป็นเพราะว่าอะไรครับเพราะการฉีดพ่นทางใบจะทําให้พืชได้รับน้ําและธาตุอาหารพร้อมๆกันครับผิดกับการใส่ปุ๋ยทางดินครับ การใส่ปุ๋ยทางดินการเล่งการเจะระิญเติบโตหรือเพิ่มความสมบูรณ์โดยการใส่ปุ๋ยทางระบบรา,ากนะครับคุณไม่สามารถควบคุมการละลายของปุ๋ยเข้าไปสู่กระบวนการดูดซึมของรากที่มันเท่าๆกันได้ครับเพราะสภาพแปลงของคุณอาจจะมีพื้นที่แข็งพื้นที่ลุ่มพื้นที่ดอนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับยกตัวอย่างนาข้าวครับในเวลาเดียวกันนะครับอาจจะมีข้าวตั้งท้องข้าวออกรวงออกดอกนะครับซึ่งมันไม่พร้อม สําหรับการเจริญเติบโตนะครับจะทําให้เกษตรกรไม่สามารถเก็บผลผลิตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับแต่การฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูดีออนของเราทําให้มันออกดอกพรืบพร้อมกันครับออกผลผลิตพรืบพร้อมกันครับทาให้เกษตรกรเก็บผลผลิตได้มากขึ้นนั่นเองครับประโยชน์ข้อที่4การฉีดพ่นสารเสริมประสิทธิภาพสูดีออนของเรา จะช่วยทําให้คุณประหยัดครับซึ่งมันเป็นหัวใจของการทําการเกษตรเลยทีเดียวนะมันประหยัดขึ้นอย่างไรนะครับโฟลที่หนึครับราคา600บาทสามารถฉีดพ่นได้ถึง10ไร่15ไร่20ไร่นะครับขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแต่ในขณะเดียวกันปุ๋ย1นกระสอบครับราคา600บาท700บาท800บาท600บาทเท่ากับของเราเลยก็ได้นะครับใส่ได้ไร่เดียวครับคุณใส่สรอบพันสเข้าไปแล้วนะครับ แต่การฉีดพ่นของเรานะครับนะครับจะทําให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยครับหรือหากใช้ร่วมกันก็ควรที่จะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงนะครับอย่างน้อย50เนะครับเคยใช้ปุ๋ย10กระสอบเหลือสัก5กระสอบครับแล้วเอาสารเสริมประสิทธิภาพสูตรดีอ่อนของเราเข้าไปร่วมครับแค่นี้แหละครับก็จะทําให้ท่านประหยัดขึ้นครับเหลือเงินนะครับมากขึ้นด้วยแล้วทําให้ผลผลิตของท่านดีด้วยครับ